เนาะ
กำลังใจ
กำลังใจนี่บ่เว้าสิ แม่น 50 แล้วเพิ่นว่า
ว่าคุณสิได้ก้มไปรีบ่
โอ้ย ได้อยู่ ยืนเอาก็ได้
ขึ้นแหละ
เวลาเพิ่นเป็นคนขุด น้องเฮาก็ส่วนขึ้น
นี่แหละ
โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้องยามแลงๆ เนาะ ตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มห่มมาแล้วพี่น้อง กี้นี่แดดแดดเนาะ ตอนแลงนี่คือฝนสิตกนี่แหละ ยามแลงก็พอดีมา เวลาเพิ่นก็มาพี่น้อง เฮาก็สิพากันขุดห้องน้ำเนาะ ขุดแน่เลยแหละเนาะ เบิ่ง น้องราตรีลงไปพี่น้อง <laughs> เปื้อนไปเลยเนาะ เพราะว่ามันเปียก เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกหั้นนะ เลยเปียกเบิด ก็เลยว่าได้ลงตมเลยเนาะ ลุยเลยพี่น้องเอ้ย แม่ตู้คำเพิ่นก็กลับบ้านแหละ เพิ่นเมือแต่เว็นแน่ ย้านฝนตกบ่จักเนาะ บรรยากาศแบบครึ้มหั้นนะ เพิ่นเมือก่อน เพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ เพิ่นอยู่ทางพุ้นก็เพราะว่าทางพี้ก็ฝนตกทุกมื้อหั้นนะ เพิ่นก็เลยว่า เออ ให้เมือแต่เว็นแหน่เด้อว่า มื้อใดฝนตกก็ได้ เพิ่นก็ส่วนปูนเนาะพี่น้อง ไปใส่ขุมพู้นแหละ ทางเฮือนสิตั้งใหม่พู้นแหละเนาะ เอามาตักเอาปูน
สบายดี
อ้าว เจ้าคือไปเอาอยู่พุ้น เออ มาเอาอยู่พี้เหรอ <laughs> หมดพละ ที่ตัว อย่างไวเลย ส่วนแห่เนาะพี่น้อง เพิ่นจะผสมกับปูน จะถมเสา เอ้ย ถมขุมเนาะพี่น้อง <laughs> ขุมมันที่ว่าเพิ่นขุดหั่นแหละ เพิ่นขุดแล้วหั่นแหละ เพิ่นเท
เต็มแล้วว่า
ปาติโต
เสียผมมาเป็นบุญมากล้น ถ่ายคลิปคือเมื่อย
ก็รู้สึกเมื่อยๆ หน่อยหนึ่ง
เธอคงจะเหนื่อยน่าดู
<laughs> บ่มีแฮง
ดูเธอเหมือนกัน
บ่มีแฮง
อันนี้กู
แล้วหัว
จอง
บ่
จะรับอะไรเป็นพิเศษ
บ่ใส่ก็ได้ เพิ่นตักแห่ก่อนพี่น้องเอ้ย ตักหินเนาะ ไปผสมกับปูน ใครแต่ว่าบรรยากาศบดลงเลย ทางเอื้อยหล้าเพิ่นขุดถ่าพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งทาง สู้ๆ
บ่ได้บอกเราผ่านแห่
<laughs> จักสิส่วนใส่เนาะทางนี้ก็ <laughs> คือสิบ่เมื่อยดอกเนาะ
กำลังใจ
กำลังใจนี่บ่เว้าสิ
ตัวนี้จากมันก็แนวหนึ่ง
กำลังใจมาเต็ม
สุดชั่ว เอาเลยบ่
เลยเหรอ
เอาเลย เอาเลย เอาเนาะ
แห่สองรถสองล้อ บ่เต็มซ้ำเนาะ เราลงใส่ขุมทางพี้เนาะพี่น้อง เพิ่นขุดไว้ได้หลายมื้อแล้วแหละ มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาเทไว้ให้มันแห้ง เพื่อความแน่นหนา ว้าว แห้งไวๆ ทางพ่อเพิ่นเป็นคนเบิ่งนำเนาะ แห้งเลยจัก ว้า เพียงคักอันนี้ เทก่อนเนาะ จังคักเนาะ เทกันแน่นแหละ ยังจะขุมนะ ยังขุมเดียว พอดีปะจ๊ะ เพิ่นก็อยู่แปลงเนาะ เดี๋ยวมันก็แห้งพี่น้อง พอดีแหละ เพราะว่าย่านฝนตกห้ำหั้นนะ เบิ่งก็คือฝนสิมาแหละมื้อนี้ก็ ส่วนหลายช่วงยามแลงๆ เนาะพี่น้อง เพิ่นสิตกลงมา เฮาก็เฮ็ดแล้วก่อนก็ยังไคนี่ โอ้ ท้องฟ้าก็แจ่มใสคัก แบบเต็มๆเลยเนาะ
ยัง
มันก็เสือขึ้น
เตะหัวมันคนนี้
ต้องบ่ให้เห็นหัวหลักไม้
มันก็เลยจองไว้ไปเลย
เทไว้เพื่อความแน่น
ดีกว่าก็แค่มาก่อน
เสียงม่วนแท้
ดอกนั้น บันทอนใจ
ตัวนี้ยังบ่ทันแห้ง
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร บ่แน่ใจและบ่กล้าถาม
อ๋อเสียงม่วนเนาะ
ผู้เพียงว่าอ้ายแค่เขา ห่วงใยเขาในทุกยาม รู้ว่าแฟนคิดทำ แต่การกระทำเพื่อนินทาปาด
เสียงนี่ม่วนเนาะ
ข้าวใช่ว่ามัน
<laughs>
อยู่ในที่สว่าง
คุดคุด
ยกย่องเฮา
วงพี่น้องเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีล่ะ
มีหน้ามีตา
ไปละ
ห่วง
เรากำลังอิน
สาธุ
<laughs> โอ้ย
สบาย
กำลังคุดม่วนบ่
บ่มันแบบว่าเฮาเมื่อยแล้วเฮาเพลงไปดำน้ำกำลังอินเนาะ มากำลังมาสาธุ
เพิ่นลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่ามันก็สิเบิดอันหม่องต้มน่ะบ่จักกี้นี่ลงไปน่ะเปียกเบิด ทางนี้เพิ่นเป็นคนอันนั้นหาบคุ
ข่อยคันคนนึง
อิหยังหีนบ่จัก ซอยกันเด้อพี่น้องเนาะ อันตอนนั้นเพิ่นก็คอมเมนต์ว่า <laughs> อันบ่ได้ซอยกันเนาะแต่ว่าอันนี้นะเปลี่ยนกันเพิ่นอาจจะเบิ่งคลิปบ่จบเนาะ
เบิ่งให้เด้อ
บ่เฮาก็ซอยกันนี่แบบแต่ว่ามันแบบว่าพัดเปลี่ยนกันหั่นนะ
แม่น เปลี่ยนกันลงถ้าลงนำกันเบิดก็บ่ได้แล้วพี่น้องคุมหอมๆนึง
ลงมาแบบนี้
<laughs> สิลงให้แนวใดเนาะลงไปก็ได้ยืดเบิ่งกัน
ลงมาก็บอกคิดจกใส่กันเลย
ก็เลยว่าเปลี่ยนกันลงหั่นนะผู้ใดอยู่โดนกว่าก็
มื้อน่ะอ๋อมื้อที่เฮาลงหั่น สภาพขุดนำกันแล้วแต่พอดีทางน้องไปอนามัย
แม่นๆเปลี่ยนกันเนาะ
ก็มีเท้าสารต่อ มันก็เลยว่าบ่ได้เห็นเฮาซอยกันหั่นเด้
แม่นบ่ได้เห็นเลยพี่น้อง
เพราะว่าเฮาแป้งคุ้มอยู่มื้อนั้นเลยทางน้องเพิ่นไปอนามัย
<laughs> โดย ทางหน้าเพิ่นก็เทคุ้มใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง
ก็เฮ็ดนำกันพวกไปเป็นพิธีกรนะแบบว่าอนามัยแบบให้มันแป้นเนาะ
เทคุ้มเสาเนาะ
ตัดออกเลย
เมตร50แล้วเพิ่นว่า
ว่าคุณจะได้ก้มไปรีบ่
โอ้ยได้อยู่ยืนเอาก็ได้
ไม่น่ะขึ้นแหละ
ซอยกันพี่น้อง อยู่ไปอยู่มาเพิ่น ป้าดินน่ะเปียกแท้เปียกว่า มื้อนั้นก็ขุดคาบเดียวเนาะแล้วก็หยุดไป บัดนี้ก็ฝนตกเวลานั่งใส่เลย
มันเปื้อนอะไรเนี่ย
ว่าทางนี้
งานประจำวัน
งามประจำวัน หนึ่งข่าวเนาะ ว่าที่ตัวบ่ธรรมดา ผู้วงพี่น้องเอ้ย พาลงอัน ส่วนพี่น้องเอ้ยที่นี่เปลี่ยนกัน เบิ่งมือแดงเบิด เมื่อยบ่เฮ้ย ได้อยู่เพิ่นว่าไปละลงไปละ เปลี่ยนกันเนาะให้มันส่วนเบิดก่อนเอ้ยละเอ้ย ย่านอัน
ได้เลยแหละ
ได้แล้วบ่
คือมาแล้ว แต่เจ้าเที่ยวมันเดียวกับบ่มันดอก
ดึงได้ไหม
บ่เบิดซะบ่
เนาะ
ย่านเหยียบลงเหยียบลงอย่ามันอันนามันแหนน <laughs> สิพากันตกอีกบ่
โอ้ตายตายตาย หัวใจเกือบสิบายเลย ดึงกัน
เวลาเฮาขุดมาให้เจ้าส่วน
ฮะ
เฮาสิขุดลงขุด
บอกคอย จะชวน
บ
คอยบ่อกทันนะ ลีได้
พูดเถียงกัน อีหลีได้วะ
เถียงกันลงนะบัดนี้เนาะ
ลีได้
กินนี่เฮาก็ขุดขึ้น
คอยบ่อยากช่วยคอยอยากคุด
โอ้ยขุดขุดซะ
ต้นคนนี้
อีต้นข่อยเนี่ย
คอยมาคุด
บ่ บรรยากาศก็เริ่มตกค่ำลงแรงเลยนะพี่น้อง
เรียกว่าบรรยากาศเริ่มตะเกียบ
เริ่มค่ำๆลงแรง
จัดการเลยข้างนั้นก็ทำงานประจำวันเพิ่นว่า หนึ่งข่าวเนาะ อย่างกายไปกายมาอยู่แล้วเนาะ หยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเวียกประจำวันของเพิ่นหั้นแหละ เวลานี้เอาเจะอาบน้ำมาเบาะส่งจะคือเปียก
ฮะคนมาคนว่าสิเปลี่ยนอาบน้ำมาเนี่ย
จะโหดส่ง ดีเลยมันจังเย็น
แล้วส่ง
เวลา จะเอาใส่ในรถมามัดนั่นบ่
ฮะ
ใส่ในรถ
เด้จังขโลนี่ดิ
ยังเนาะ
ใส่ตั้งโคโล
ถึงในรถ
บ่
ไม่ใช่อันนี้บ่
ไม่ใส่เอื้อยเดี๋ยวไปทางไฟ
ฮนาเนี่ยนะดิ คือว่ามีอยู่เส้นหนึ่งนี่นะคะ
ไม่ได้เห็น
ยังไม่ทันได้มัดนะ หาเนี่ย หาบงรถ
ใส่น้ำ บ่เห็น
เห็นนี่ได้ปะ
ว่าหยัง
มันหอม
ยาที่รถ
ของเต่าเด้อน้อยหนึ่งเด้อเอื้อยเด้อ
โอ้ บ่มากระติก
เด้เป็นยังไง
ดินเหนียวเหนียว
เวลาพอแล้วค่ะวะจะขึ้นมาก่อน
เหยียด
เปลี่ยนกันลงเนาะ
เออ
เปลี่ยนกันตักขึ้นตักลงนี่แหละเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเนาะ
เดี๋ยว ไผสิดึงเรา
ฮะ
ขึ้นเองได้บ่ฟ้าถ่าขึ้น
จะขึ้นได้อยู่ <laughs> เราไม่อยากให้คนมาดึงติ
บ่ คักๆเนาะเบิ่ง
ขุดซอยกันพี่น้อง
ลงไปสวนพี่น้องสิไปใส่กันเวลา
ถ้าภาษาไปตลาดกัน
โอเคบ่เป็นหยัง
แล้วบอกว่ามึงจะไปกับกูมึงไปอาบน้ำกันเลยเรา
บ่แล้วมื้อนี้กับมื้ออื่น
เห็นเสียม
ส่วนซอยกัน
เสียมอยู่ไหนผู้ดิ
กูสิขี่เสื้อส่งอยู่ได้นี่กันเนี่ย โอ้สะจอยข่อยเออ
เจ้าว่าเฮาจอยบ่เฮาแข็งแรงเด้อ
ไปกันนะ
โอเค
ไปอาบน้ำเดี๋ยวจะไปหาประทาง
ได้ไปอาบก่อน
อาบน้ำก่อน
เฮาส่วนเล็กๆน้อยๆก็เมื่อเลยพี่น้องค่ำนะมื้อนี้ก็เฮ็ดหลายอย่างเลย
เปลี่ยนคนละที่กันลง แม่น
เนาะ
ใช่แล้ว
มึงแหน่ไผเอาอันดามยาวมานี่
คอยนี่แหละเดี๋ยวเธอด้านฉันเดินข้างล่างก่อนดิ
ไม่ดามเลย มันอันนั้นอันนี้เขาว่า
อันนี้บ่ละ
ใช่เสร็จแล้วอย่าทิ้งที่ของฉัน
เวลาอันนี้บ่เพิ่นเอิ้นว่าแผ่นอลูซิ่งนะ
แมน
เออ
อลูมิเนียม <laughs> อลูมิเนียม
อโลซิ่ง
เฮาละบ่ฮู้เนาะ
อลูซิ่ง
อโลซิ่งมุงหลังคาบ่ เวลามันเป็นคนขุดเราเขาก็ส่วนขึ้น
ทางสร้างเพิ่นก็เลิกงานแล้วเนาะ
ค่ำเลยดิ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ค่ำแล้ว เฮาก็มาซอยเอายามแลงเนาะเพราะว่ากลางเว้นมันก็
โอ้ยเว้นก็เห็ดกินเนาะสอยกัน
แม่นมันก็มีเวียกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
ก็เลยอันได้เห็ดแนวละหน่อยพี่น้องก็จะบ่ได้ถึงขั้นว่าบ่ได้เห็ดเลยดอกซอยกัน
แม่นแม่น
มันก็ ไปคาเวียกกับมื้อหน้า
ทางไอ้ธงเพิ่นก็คือสิค่า
ก็สิไปตัดไม้ไปเนาะ
ตัดพื้นเนียงนี่แหละเพิ่นก็ได้ มาอยู่เพิ่นก็มาซอยเนาะ
ส่วนลายไปตัดไม้นั่นเนาะ
ได้ขุดคุ้มทางนั้นบ่มื้อนะ
แม่น
คู่นึงก็เอาออกเลยซักคันว่าบ่ได้ใส่กะ
แล้วแล้วเมื่อแล้วแล้วเมื่อเรื่อง
ดินเหนียว
แม่น
จะไปให้คอยเลือก
ดำส่วนเอออันนี้ยาว
จะมองมา
แค่ไหนมีเสียงเพลงกับบ่ดังเนาะเฮ้ย
แม่นจักว่า
บ่เข้าปานใด
แม่น50พี่น้อง ยังบ่เคิงโตซับ
แม่นข่อยไปข่อยไปเนาะข่อยเป็นข่อยไป
ยังบ่เคิงโตสาม
เพิ่นอันนี้อยู่ไปบ่แม่นเพิ่นไปเข้าห้องน้ำบ่ คนหาถ้ำ คนหาเพิ่นไปเข้าห้องน้ำ
ซอยกันแต่ละมื้อก็ได้พากันมาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ทางแม่ตู้เพิ่นเมื่อแต่เว้นมื้อนี้
เผื่อเป็นเมืองฮอดเนาะ
จังว่าเพิ่นเมื่อยเนาะ
อย่าฝนตกบ่จ้ะ
เพราะว่ามาทุกมื้อทางแม่ตู้เพิ่นก็บางมื้อเพิ่นก็ย่างมาแต่เช้า
แม่
เพิ่นก็เลยเมื่อไวแหน่มื้อนี้
เฮ้ย ขึ้นทางไหนวะ
เบิดแล้วบ่เฮ้ย พอก่อนก็ได้เบิดแล้วเนาะ
ขึ้นก่อนเนาะ สิขึ้นได้ไหม
แม่น ขึ้นได้บ่
ไม่หนาแล้วขึ้นยังไงวะ
เราอันนั้นขึ้น
เอาขึ้นบ่ได้ เอาขึ้นบ่ได้
เด้ได้อยู่
พี่น้อง
ทาง
อากาศอ้าวอ้าวเนาะ
หลังคาเนาะ
แล้วแหละ กล้องวีนั่นแหละ
หลังจากที่ว่า เฮาตักขึ้นมาเนาะ กองอยู่เทิงอยู่เต็มเลยดินก็ได้
เป็นอลูซิ่งเพิ่นเอิ้น
ได้หลายเติบไปได้พี่น้องนี่เลิกเติบแล้วคุ้มห้องน้ำก็ได้
กี้นี่แหละ
จังไดกะ
เด้เนาะ
ไม่กระชันแม่เขาเด้ออย่าฝนตกใส่
มือนะ สิไปได้บ่นี่
เอาอันนี้เมื่อไว้ก่อนเมื่อเป็นกันก่อน
มื้ออื่นจังพอกันใหม่เนาะ
เอามาเอาข้าวห่มเนี่ยดิ ขนม
ป้ายไว้นี่บ่
บ่ว่าบ่อีเด้อขนมมึงงุ้มเขาไว้นี่เด้อ
บ่
มันหักหมดเลย
ของเขาเจ้าบ่
ของเขาเจ้าเลยหักหมดเลย
เออ คันห่มของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว้าเดี๋ยวๆดินเหนียวเหนียวเมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะอันนี้นะ ฝนตกมันเลยเฮ็ดให้ดินเหนียวมันขุดยากๆหน่อยหนึง
ไปที่เลยมากินก่อน
บ่ เมื่อแล้วเนาะบรรยากาศค่ำลอยค่อยค่ำลงแรงเลย มาเบิ่งกันหนึ่งข่าวก่อนเด้อ หนึ่งข่าวเนาะแต่ละมื้อก็ หนึ่งแบบนี้แหละพี่น้อง ยามแลงหนึ่งทุกมื้อบ่
เอาก่อนเดี๋ยวนี้ แต่ละเที่ยว
ป้า
น้ำดังมุง
บ่
ผ้าเหมียนท้องอะไรบ่ได้
เต็มหัวเลยพี่น้อง ข้าวก็คือสิอ่อนเนาะ
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดเป็นเบิด หนูมีแต่สิเมื่อแหละค่ำเลยอยากกินอยู่ ได้ยังกินแมลง
ยังบ่ทันรู้เลย
เออ
สินหมูบ่สิเฮ็ด
ชิ้นหมูบ่
สินนะ กินหมูเมื่อแล้วบ่
เอาไป
ของเพิ่นมาฝากไว้
เฮ็ดบัดนี้
บ่ได้กิน
รถเจ้าแล้วสิไปซื้อแนวกิน
ไปซื้อเลยเหรอ
ไปนำเวลาบ่ไปตลาด
เออเพิ่นไปนำเวลาเพิ่นไปอาบน้ำก่อนเพิ่นว่า
นี่อาบน้ำ
เวลาเมื่ออาบน้ำแล้วก็สิมาเอา
เออโอเคโอเค
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ เปื้อนเบิดตีนกะ ดินเปียกเนาะ ถ้าดินแห้งนะขุดง่ายอยู่แต่ว่ามันเหนียวพี่น้อง เหนียวเหนียว
เหนียวเหนียว
แม่น
เวลาตักขึ้นหั้นแหละ
เฮาก็สิพากันกลับไปแล้วเนาะ กลับเลยว่าค่ำเลย จังไดก็มื้อหน้าพี่น้องบ่เป็นหยังดอกเฮาก็มันดินเหนียวเลยมันต้องแบบเฮาก็เมื่อยไวหั้นนะเนาะ
แม่น
มันหนัก
มันหนักเพื่อสิส่วนขึ้นวิทย์เด้
แม่น ซอยกันหลายคนมันก็บ่ถึงขั้นว่าเมื่อยแห้งดอก
แม่น
ทางนี้ก็ป้าพี่น้องอโลซิ่งเพิ่นเอามาส่งหาก็มาส่งวางแรงนี่ได้นี่ งามงามเนาะแผ่นหนาหั่นนะ ไว้มุงมื้ออื่นพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็เอามาค่ำแหละ ประมาณมื้ออื่นพู้นแหละ เพิ่นก็ทำความสะอาดอีหยังไว้เรียบร้อยพี่น้องก่อนเพิ่นสิแล้วเวียกกะ ทางเทิงกันเลย ไว้มุงพรุ่งนี้ เอามาให้ไผล่าง <laughs> ให้สาวผู้วงบ่
แม่น
แม่น
ผู้วงกับน้องลาตี
<laughs> สาวผู้วงกับน้องลาตี จัดการถ้วยได้ติ ถ้วยบ่วงพี่น้อง เออเพิ่นมาเฮ็ดหมองล่างถ้วยอยู่นี่แหละเนาะ เอาไว้ใกล้ๆป่าพี่น้องเพราะว่าย่านถือหมองดินเพิ่น ล่างใกล้ป่ามันก็สิโอเคกว่า แต่เก่านะสิล่างอยู่นี่แต่ว่ามันสิบ่สะอาดล่างอยู่นี่หลายกะเฮาก็เลยยับย้ายเข้ามาทางป่า แนมหาไผนะ
โอ้ยเจ้าก็รู้อยู่แก่ใจ
เจ้าก็รู้อยู่แก่ใจ มือกล้องนี่ก็เห็นไว้ไวเนาะ
นักสังเกตการณ์
นักสังเกตการณ์เพิ่นว่าอ้าวเนาะข่อยเห็นเลยข่อยยืนอยู่
แต่แม่คัน อันนี้ก็บ่ได้หัว
แม่นเว้าลิ้นกันไปพี่น้องลืมกันเนาะเฮากะ เก่งกันหลายก็สิบ่ได้เว้านำกันจักเทื่อแหละ <laughs> เว้านำกันตั้งแต่มื้อแรกเนาะ ผู้วงนี่เพิ่นเป็นคนที่แบบบ่มักปากขนาดพี่น้องผู้อยู่ใกล้หมู่ <laughs> สิมาหาล้างแข้งก่อนเนาะ ล้างถ้วยเฮ้ย <laughs> ล้างถ้วยไอ้บ้านว่าล้างถ้วย แล้วว่าเราเมื่อยแล้วให้เจ้าล้างถ้วยให้เราแหน่ เอาแม่เกิบนี่ค่ำเลย เอาอันนี้ขึ้นให้เพิ่นก่อนเนาะ ส่วนเพิ่นไว้ส่วนปูน ก็สิไปตลาดบ่ ก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อเลยเนาะ
บ่เห็นว่าตลาด
มื้อแรกบ่จัก
ไปนี่
<laughs>
โอ้สิบ่มีอันนี้มื้อแลงฝนตกท่วมมื้อแลง
แม่น สิไหวอยู่นี่เนาะสิพากันกลับก่อน ทางไอ้วันสิไปเฮ็ดหยังวันเนี้ย
ไปซักเครื่อง
โอเค มื้ออื่นจะพ้อกันใหม่
แม่น
สิพากันกลับก่อนพี่น้องแล้วว่าบ่ให้ผู้สาวเรากลับค่ำ <laughs> แม่นบ่เป็นห่วงบ่
เป็นห่วง
เป็นห่วงพี่น้องเอาไปก่อนบัดนี้เนาะจังได้กระถาพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเพิ่นก็สิไปเฮ็ดเวียกเพิ่นแหล้วเนาะค่ำแหละ โดยสบายดีเด้อ
สบายดี